ไม่ มีหนังสือขายด้วยจ้า
大家请注意：一，除了赞助商的产品以外。
โมเมนต์ เพื่อนกับแม่หมู
ดูอยู่ไหมครับ อ้าวเงียบ
ไม่ใครเนี่ยใครเมื่อกี้เนี่ย แม่ก๊อตแม่ก๊อตแม่ก๊อต แม่ก๊อตแม่ก๊อตไม่รู้อยู่ไหนแต่แม่หมูเนี่ยอยู่
จะบอกว่านิวเขาปลื้มเดรกพิเศษนะเมื่อวานที่พี่บอกเคยเล่าไปแล้วคงต้องขอเล่าอีกที ก็คือเดรกได้ช่วยชีวิตนิวเอาไว้
ใช่
ถูกป่ะจากการถูกเรือชน ก็ทำให้เดรกเนี่ยได้รับการยอมรับแล้ว แต่ว่าสำหรับที่จริงอ่ะเดรกควรจะช่วยชีวิตพี่มากกว่าพี่มีอีกหลายอย่างที่ให้ช่วยเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ยังไม่ยอมรับต้องถ้าช่วยชีวิตเมื่อไหร่ก็คือเดี๋ยวจะยกแฟนให้
ขอบคุณมาก
ใจของตาเบิกโพลงมากเลยอะแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบแต่คุณพูดอะไรไม่รู้เพราะแต่ไม่ได้ยินเพราะเสียงเพลงเขาเปิดอยู่แล้วนิวพยายามจะดึงเตลงมาเตก็เลยนึกว่าอ๋อนิวคงเล่นแกล้งทำเป็นตกน้ำเล่นโอ้มันไม่มีน้ำจริงจะเล่นอะไรแล้วก็พุ่งมา คือจะชนผมอยู่แล้วอะ
คือพาราวอเตอร์อันนี้ล้อใช่ไหมครับล้ออยู่ตรงเนี้ยลอยมาอย่างเงี้ยมันเฉี่ยวไปอย่างเงี้ย
สุดท้าย ดึงตัวออกมาแบบรวดเร็วครับก็
คือ
ถือว่า
ดึงแล้วดึงอีกแล้วคือไม่ใช่อะไรนะคือเตมันก็สู้มันก็
ใช่เพราะผมก็เข้าใจว่าเขาอยากเล่นว่าเอ้ยไหนฉันอยากเล่นตกน้ำลองเล่นกับฉันหน่อยสิเล่นด้วยก็ได้อะ แล้วคือมันก็มาแบบเร็วมาก นั่นแหละ
อืม
ก็ถ้าเป็นแมวเก้าชีวิตก็ตายไปแล้วสองแล้วเหลืออีกเจ็ดผมจะตายไม่ได้ครับ
ก็ อย่างนี้แหละนะความเด๋อ
แต่ฉันก็ช่วยชีวิตเธอไว้เยอะเหมือนกันอย่าบอกเราไม่อยากทวงเยอะ
จำไม่ได้นึกไม่ออก
ที่นอน
เล่าเลยเขาบอกเล่าเลย ไม่มีแล้วสิ
ลืมกินแต่กล้วยจำไม่ได้ไม่แต่ว่า เราไม่ค่อยได้ยินเสียงโทรศัพท์เราก็เลยไม่รับโทรมาหลายสายไม่รับ
อืม
ผ่านไปประมาณเกือบ40 นาทีเราก็ลงมาก็โอ้โห มันเพิ่งดูมือถือก็โอ้โหมันต้องโกรธมากแน่ต้องกลับบ้านไปแล้วแน่เลยปรากฏยืนรอถือบัตรให้บอกเออเอาไปรูด ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ย เขาเป็นป๋าเขาเป็นป๋า
ไม่เป็นไรก็ทุกบาททุกสตางค์อ่ะก็ถ่ายกลับมาหมดแล้ว ก็คือดูไม่ดีแล้วเมื่อกี้ดูดีอยู่เลย จริงไหมจริงไหม6 ปี6 ปีนานเหมือนกันเนอะ <laughs> ก็คือหายนะของเตก็คือวันนี้ก็ยังเกิด ไม่ดับ ไม่ดับ เมื่อกี้เนี่ย เขาไหว้ศาล
ยังไงนะยังไงนะ
เขา
พูดไหม
คุยด้วยกัน เมื่อกี้เนี่ย เขาไหว้ศาลตาศาลยายกันเนี่ยอยู่ไม่ไหว้เปล่า
ฉันอธิษฐานนานสุดเลย
เธอส่ง
ว้า
บอกว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่
เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไร บอกว่าจากคนรักเก่า ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันดีๆไม่เสียใจ ไม่ต้องรู้
เออ ไป ไป ไม่ต้องแคร์กันแล้ว เอาเลย
ให้ดูแลเธอให้ดีจะดูแลเธอ
อ่าก่อน มาก่อนก่อน
ลมเหรอ
พี่นิวมีอะไรจะพูดไหมพูดมีอะไรจะพูด
เออเมื่อกี้มีอะไรจะพูดไหมในฐานะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นคนที่ถูกแย่ง
ไม่ต้องมาทำตัวเล็ก
ขอให้ลิฟต์เอาลงเลยได้ไหมครับใช่เอาลิฟต์ลงลิฟต์ลง
ลิฟต์เอ็กลงหน่อยฮะ
เอาผมทัดหูก่อนได้นะก่อนพูด
พี่นิวพี่นิว พูดอยู่แบบนี้ผมยาวไปถึงเชียงใหม่แล้วนะ
ก็
อยากเอาไปแฟนแล้ว
ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ ถ้าหากเป็นไปด้วยกลางน้ำก็ยินดีทำเพื่อเธอรู้ไหม บอกว่ารักหมดใจ เป็น ที่ต้องภาวนาตลอดชีวิต จนหมดใจ แต่สุดท้ายปลายทางของฉันมีเธอจะฝากชีวิต
เออ หน้ามันอ่ะ หน้ามันอ่ะ
เพราะว่าเป็นเธอ เพราะว่าเป็นเธอ เป็นเธอ คนเดียว
เออ
นี่แหละคือความรัก คือเสียงที่ดังขึ้นในหัวใจ คล้ายๆว่ามีอะไรบางสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกเมื่อเธอปรากฏในหัวใจ มันคงเป็นเสียงของความรักที่เคยหายไป เธอคงเป็นคำว่ารักที่ใจตามหา
ขอหน่อย ไอ้เอามา โอ้โห โยนสแลกเลยอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้านี่ เต้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ผลักตัวเองเหรอ
ถ้าอยากให้เธอนอนหลับฝันดีก่อนนอน บอกเธอว่ารัก เขียนทุกอย่างให้ดีจะดูแล เธอให้ดี แต่ละ
เพื่อนโอ้ยอยากกอด เพื่อนออฟ บาย อยากจะบอกว่ารักหมดใจ